อย่างคนที่เขาอยู่ต่างประเทศนะครับหลวงตาเวลาเขาสวดมนต์เนี่ยสวดบทจักรพรรดิเนี่ยแล้วการที่เราแผ่ให้วิญญาณที่เป็นต่างชาติต่างศาสนาเนี่ยเราต้องมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปหรือเปล่า
ไม่มีแล้วมันเอาทั้งนั้นแหละทุก เพราะวิญญาณมันไม่มีเชื้อชาติหรอก
ครับ
เป็นเอาว่าภาษาเนี่ย มันมีเด็กไปถามท่านนะ เด็กนึกว่าหลวงปู่ พูดภาษาอังกฤษไม่เป็น <laughs> มันไปสอบภาษาอังกฤษไง
อืม
มันก็มานึกว่าเอ๊ะหลวงพ่อ หลวงปู่จะรู้หรือภาษาอังกฤษ มันไปวัดท่านบอกมันเลยนะมันไม่ถามด้วย
ครับ
ท่านบอกว่า เองรู้หรือเปล่าว่าในโลกธาตุเนี่ย มันมีอยู่ภาษาเดียวท่านบอก ภาษาใจ
ครับ สะใจ
ใช่ มีภาษาเดียว ภาษาใจคือภาษาใบ้นั่นแหละ เวลาจะกินก็ชี้เอาเดี๋ยว จะกิน
อ๋อ
เอาเวลาเจอ คนต่างประเทศ ดูแล้วเขาชอบเราเนี่ยรู้ไหม
มองตาก็รู้ใจ
ถูกต้องเลย มองตามันก็จะรู้แล้วมันชอบเรานี่หว่าเนี่ย
อ๋อ
นะ
<laughs>
ภาษาใจนั่นน่ะ
ครับ